รีวิว OnePlus 9 Series 5G เรือธงรุ่นใหม่ สเปคแรง จอลื่น แล้วก็กล้องดีมาก รีวิวนี้ก็จะสดใสแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่คือมือถือเรือธงที่หลาย ๆ คนรอคอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟน ๆ OnePlus นะคะ เปิดตัวมาก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี นี่คือ OnePlus 9 Series 5G มีทั้ง OnePlus 9 Pro นะคะ แล้วก็ OnePlus 9 เฉย ๆ ทั้ง 2 รุ่นเป็น 5G ทั้งคู่เนาะ รุ่นนี้เนี่ยหลายคนรอคอยเพราะว่าตั้งแต่ first look เลยก็สวยงามนะคะ ทั้ง 2 สีมีความแบบใช้เป็นมือถือสบาย ๆ แบบถือสวยงามกับเราได้นะคะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขามีการจับมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนานอย่าง HASSELBLAD ด้วย ถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้เนี่ยก็จะรู้ดีนะคะว่าเป็นแบรนด์กล้องที่แบบคล้ายๆผู้บุกเบิกเทคโนโลยีวงการการถ่ายภาพเลยก็ว่าได้ ตำนานนี่นานขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ได้ถูกเอาไปขึ้นบนดวงจันทร์เรียบร้อยนะคะ กับภารกิจลั่นชัตเตอร์บนอพอลโล 11 นะคะนั่นก็เรียบร้อยกันไปอยู่มายาวนานจริงๆ แล้วก็จุดเด่นของ HASSELBLAD เนี่ยคือเขาถ่ายสีได้ไม่เพี้ยนนะคะ ดังนั้นถ้าใครกำลังมองหามือถือสักเครื่องหนึ่งที่แรงลื่นสวย แล้วก็เน้นเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้คมชัดเนี่ยก็ดูรีวิวนี้กันเดี๋ยวเฟื่องจะรีวิวควบไปเลยนะคะว่าใครจะเหมาะกับรุ่นไหนแล้วถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มรีวิวไล่จากภายนอกกันมาก่อนเลยนะคะ เริ่มจากดีไซน์ค่ะ อย่างที่บอกไปก็ค่อนข้างสวยถูกใจเฟื่องนะคะ ของจริงเนี่ยก็แบบสีสันสวยงามทั้งสองรุ่นเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยต่างกันเล็กน้อยแบบอาจจะเป็นเรื่องของกล้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าดีไซน์โทนสีของรุ่นซีรีส์นี้เนี่ยก็คือจะเป็นแนวแบบไล่ๆสีมีเข้มไปอ่อนนิดนึงเล่นแสงเงาบางมุมก็จะเอ๊ะหรือมันสีแบบ smooth กันนะอะไรเงี้ยดูมีความลึกลับน่าค้นหานะคะ สีนี้มีชื่อว่า Morning Mist นะคะ ก็คือจะดูมีความเป็นแบบเทาๆดำไล่ไปเทานิดนึง แล้วก็จะมี option ให้เลือกมีสี Pine Green นะเป็นสีเขียว แล้วก็ถ้าใครชอบเรียบๆก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนรุ่นนี้สวยไม่แพ้กัน อันนี้คือ OnePlus 9 5G นะคะ สีนี้มีชื่อว่า Winter Mist นะคะ ดูมีความ ม่วงม่วงนิดนึง ปีนี้ก็ม่วงมาแรงเหมือนกันนะคะ สวย ถ้าใครชอบสีฟ้าก็จะมีสีเป็น Arctic Sky นะคะ แล้วก็มีสีดำให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวขอบเครื่องนะคะของทั้ง 2 รุ่น รุ่น Pro นะคะ ขอบเครื่องจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ ส่วนรุ่นธรรมดาขอบเครื่องจะเป็นพลาสติกนะคะ การกันน้ำค่ะจะมีเฉพาะอยู่ในรุ่น Pro เท่านั้นนะคะ IP68 ส่วนรุ่นน้องเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงค่ะ แต่ภายใต้ความสวยงามก็จะให้ดูนิดนึงชุบๆๆๆพอมันเป็น glossy glossy แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง ก็แนะนำให้ใส่เคสนะคะ เพราะว่าทุกคนซื้อมาก็ต้องใส่เคสแหละเคสใสๆโชว์ตัวเครื่องแต่แบบไม่เป็นรอยนะคะ ดูข้างหลังไปแล้วมาดูข้างหน้ากันบ้างนะคะ หน้าจอก็แน่นอนรุ่น Pro จะใหญ่กว่านิดนึงแต่ก็นิดเดียวจริงๆนะคะ อันนี้อยู่ที่ 6.7 นิ้วค่ะ ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 6.55 นิ้ว แล้วก็ดีไซน์ของจอนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Pro ก็จะมีความโค้งเป็นกระจกโค้งๆหน่อย ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกระจกแบนๆไปเหมือน OnePlus 8T ถ้าใครเคยใช้ ส่วนจอค่ะ ถ้าใครชอบจอลื่นๆ น่าจะถูกใจนะคะ ทั้ง 2 รุ่นค่ะเป็น Fluid Display นะคะ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ค่ะ แต่ก็จะต่างกันนิดนึงตรงที่ความละเอียดของจอนะคะ รุ่น Pro เนี่ยจะเป็น Quad HD Plus ส่วนรุ่นธรรมดาก็จะเป็น Full HD Plus เฉยๆ Quad ก็จะชัดกว่าหน่อยค่ะ แล้วที่รุ่น Pro มีให้มามากกว่าอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเขามีเทคโนโลยี LTPO นะคะ ซึ่งจะช่วยปรับค่า refresh rate ให้เราโดยอัตโนมัติทำให้เวลาที่แบบโอเคไม่ได้ใช้อะไรมาก ไม่ต้องการจอลื่นขนาดนั้น เขาก็จะประหยัดแบต save แบตให้เราได้มากกว่าค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้มาเท่ากันค่ะ 4,500 มิลลิแอมก็ถือว่าเยอะนะคะ แล้วก็จากการที่ลอง test กันมาจริงๆเนี่ย ลองดูคลิปยาวๆ 1 ชั่วโมงนะคะ ทั้ง 2 เครื่องก็กินแบตไปเท่ากัน ลดไปประมาณ 13%นะคะ แต่ว่าจากการใช้งานทั่วไปอ่ะเล่นโซเชียลไถ feed ตอบไลน์ตัว Pro เนี่ยจะประหยัดแบตกว่านิดนึง อาจจะเป็นตัว LTPO ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทำให้แบบ save แบตในช่วงเวลาจำเป็นค่ะ ส่วนอีกเรื่องที่เฟื่องใส่ใจแล้วก็ชอบมาก ๆ ในยุคนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการชาร์จเร็วค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมี Warp Charge 65T ทั้ง 2 อันเลยนะคะ เร็วขนาดไหนนะคะ จากที่เราลอง test มาจากแบตศูนย์เลยเนี่ย ชาร์จไป 20 นาที ขึ้นมา 63%นะคะ ก็เหมาะมาก ๆสำหรับสายแบบบางทีเล่นอยู่บนเตียงแล้วก็ขี้เกียจไปชาร์จ หรือลืมชาร์จบ้างแล้วชาร์จตอนเช้าอย่างเงี้ยก็คือเหมาะก็ชอบตรงนี้มากค่ะ และที่น่าสนใจนะคะสำหรับชาว OnePlus ก็เห็นในกลุ่มหลายคนก็ซื้อมาแล้วเหมือนกันนะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ Wireless Warp Charge นะคะ ก็คือเป็นแท่นชาร์จไร้สายที่แบบชาร์จเร็วด้วยกำลังไฟในการชาร์จนะคะ 50 วัตต์ แล้วก็สามารถวางชาร์จได้ทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนนะคะ บางทีแบบอยากจะแบบดูซีรีส์ไปด้วย แล้วก็ชาร์จเร็วไปด้วยอะไรเงี้ยก็จะตอบโจทย์นะคะ ซึ่งแท่นชาร์จนี้ก็ต้องซื้อแยกนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้เป็นรุ่น Pro เนี่ย อันนี้ก็คือจะได้เต็มประสิทธิภาพของเขาคือชาร์จได้ 50 วัตต์เลยชาร์จเร็วจริงๆ ส่วนรุ่นธรรมดาถ้ามีก็รองรับได้เหมือนกัน แต่ว่าประสิทธิภาพก็จะอยู่ที่แค่ 15 วัตต์ค่ะ พูดถึงสเปคส่วนอื่นๆไปเยอะแล้วนะคะ มาที่ไฮไลท์กันบ้าง กล้องที่เขาร่วมพัฒนากับ HASSELBLAD ค่ะ ถามว่า HASSELBLAD มาช่วยทำอะไรบ้าง ก็เหมือนกับการยกเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้สึกของคนที่ใช้กล้อง HASSELBLAD เข้ามาจำลองในมือถือให้แบบได้หลาย ๆ ส่วนมากที่สุดนะคะ ทั้งการร่วมพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ได้สีที่แม่นยำแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ปุ่มกดปรับต่างๆ เสียงชัตเตอร์นะคะ ให้คล้ายกับเสียงเวลากดกล้องใหญ่ของ HASSELBLAD แล้วก็มีโหมด HASSELBLAD Pro ค่ะ ให้เราสามารถปรับปุ่มค่าต่างๆ ได้เหมือนกับการใช้กล้องใหญ่ค่ะ ทีนี้มาโฟกัสที่กล้องกันบ้างนะคะ เริ่มจากจำนวนเห็นก่อนแตกต่าง ก็รุ่น Pro เนี่ยจะมีกล้องมากกว่ารุ่นธรรมดาขึ้นมา 1 กล้อง กล้องที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นเลนส์ telephoto นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนเลนส์ที่ให้มาเหมือนกันเป๊ะสเปคเหมือนกันทุกอย่างนะคะ เป็นเลนส์เดียวกันเลยก็คือ Ultra Wide นะคะ เลนส์อันข้างบนสุดนี้ความคมชัดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลค่ะ เซนเซอร์แบบเดียวกันก็คือ Sony IMX 766 นะคะ แล้วก็เป็นเลนส์ Ultra Wide แบบ Free Form ก็คือปกติเวลาที่เราถ่ายมุมกว้างบางทีมันอาจจะมีความแบบดูโค้งๆ บิดเบี้ยวตรงมุมๆ ตรงนี้บ้างนะคะ อันนี้พอเป็น Free Form เนี่ยก็ลดปัญหาตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะค่ะ นี่เลยค่ะ จากการที่ลองเอาไปถ่ายวิว ถ่ายคนดู แล้วก็ได้ภาพออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นภาพมุมกว้างที่ไม่หลอกตาจนเกินไป ส่วนสีสันเนี่ยส่วนตัวเฟื่องคิดว่าสีไม่ได้สดใส มาก เน้นเก็บภาพแบบสี real ๆนะคะ ความคมชัดก็คือดีเลยค่ะ ส่วนอีกเลนส์ที่สเปคเหมือนกันเปี๊ยบก็คือเลนส์ monochrome นะคะ 2 ล้านพิกเซล ไว้เก็บภาพขาวดำแล้วก็ทำให้รายละเอียดภาพคมชัดค่ะ ส่วนอีกกล้องนะคะที่ใหญ่ๆเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นกล้องหลัก Main Camera นะคะ ให้ความละเอียดมาเท่ากันที่ 48 ล้านพิกเซล แต่ว่าตัว Pro เนี่ยก็จะมีความอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะคะ มีกันสั่น OIS มาให้ในเลนส์เลยของตัวนี้ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า ถ้าของตัว Pro เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 789 ค่ะ และนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่ได้จากกล้องหลักของทั้ง 2 รุ่นนะคะ สวยทั้งคู่ เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ ในที่ที่มีแสงเพียงพอ ส่วนไปลองถ่ายในที่ร่มแสงน้อยๆ ก็อาจจะมี noise เกิดขึ้นมาบ้างเป็นปกตินะคะ ถ้าถามถึงความต่าง ส่วนตัวเฟื่องเนี่ยก็คือรู้สึกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้ต่างกันจนแบบโอ้ชัดมากขนาดนั้น ตัว Pro จะเก็บแสงได้ดีกว่า ภาพที่ได้ก็จะดูสีสดกว่า ถ้าใครแคร์เรื่องคุณภาพมากๆ detail แบบนี้ก็อาจจะมีผลค่ะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะคะ เป็น 16 ล้านพิกเซล แต่ก็เสียดายนิดนึง ถ้าแบบใครชอบแนวเซลฟี่มากๆ สาวๆ ที่แบบถ่ายกับครอบครัว ถ่ายกับเพื่อนต้องการหลายๆ คนเนี่ย อันนี้คือเขาให้กล้องหน้ามาเลนส์เดียวนะคะ จะไม่สามารถแบบ groupie เลนส์วายได้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ก็จะไปดูเป็น OnePlus Nord นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถ่ายออกมา เดี๋ยวลอง test ให้ดูกันชึบกล้องหน้าคมชัดเท่ากัน 1 2สำหรับสาวๆอ่ะแบบอยากหน้านวลอันนี้ก็สามารถปรับ beauty ได้ 3 ระดับนะคะ แต่ก็จะได้แค่นี้นะคะ ถ้าใครเป็นแนวแบบอยากจะจบหลังกล้องบีบจมูกตาโตคางเรียวอะไรแบบนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะทำไม่ได้นะคะรวมไปถึงกล้องหลังด้วย อันนี้ก็น่าจะโดดเด่น Hasselblad เนาะเราจะแบบไม่ได้เน้นเซลฟี่มากมาย <laughs> แต่ว่าเน้นการถ่ายข้างหลังวิวทิวทัศน์ portrait อะไรเงี้ยก็ถือว่าเอาอยู่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าใครเป็นช่างภาพมืออาชีพ ชอบ custom ภาพด้วยตนเองปรับ ISO ปรับ Speed Shutter White Balance เองเนี่ยเขาก็มีโหมด Hasselblad Pro มาให้เราด้วยนะคะ ปรับได้ตามใจตรงใจตามสไตล์เราเลยค่ะ ส่วน Night Mode เป็นยังไงบ้างถ่ายกลางคืนนะคะ เก็บแสงดีสีสวย เก็บรายละเอียดได้ในตามนี้เลย ก็ต้องให้เขาค่ะ OnePlus X Hasselblad ถ่ายภาพผ่านไปแล้วถ่ายวิดีโอก็สำคัญในยุคนี้นะคะ โดยเฉพาะยุคที่ใครๆก็เป็น content creator ได้อย่างเฟื่องเองเนี่ยก็จะค่อนข้างแคร์เหมือนกันนะคะ ว่ากล้องมือถือถ่ายวิดีโอได้เป็นยังไงบ้าง เพราะบางทีเราเจออะไรน่าสนใจเราก็อยากจะเก็บ moment เอาไว้ หรือว่าอย่างช่วงนี้มันก็จะมีการ work from home ใช่ไหมเราก็อยากได้อะไรที่แบบหยิบจับคล่องแคล่วถ่ายแล้วได้คุณภาพเสียงคุณภาพภาพที่ไว้ใจได้ส่งแบบ on ให้คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่าโอเคนะคะ ไม่แบบขัดหูขัดตารุ่นนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ทดสอบการถ่ายด้วยกล้องหน้า OnePlus 9 Pro นะคะ 1080p 60 frame rate ต่อวินาที เสียงภาพเป็นไงบ้าง สโลว์ลูสวัสดีค่ะ และนี่คือการรายงานสถานการณ์สดจากบริเวณ True Digital Park นะคะ กับการที่ เราทำอะไรไม่รู้คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ทัน ย้อนแสงก็ได้อยู่นะ
ส่วนกล้องหลังของเขาเนี่ยก็คือไปสุดจริงๆค่ะ ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ 8K 30 frame rate ต่อวินาที แต่ถ้าปรับลดลงมาหน่อยเป็น 4K รุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 60 frame rate ต่อวินาทีนะคะ แล้วก็รุ่น Pro ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 120 frame rate ต่อวินาทีค่ะ การถ่ายวิดีโอนะคะ ถ้าเราถ่ายอยู่อยาก snap ภาพเก็บ moment ตอนนั้นก็เก็บควบคู่กันไปได้ด้วยเลยนะคะ หรือว่าจะสลับเลนส์ไปมาระหว่างการถ่ายก็ได้ ซีนนี้อยากเก็บกว้าง เก็บแคบได้หมดเลยค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่นิดหน่อยก็คือถ้าอยากจะถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยจะไม่สามารถเปิดกันสั่นได้นะคะ กล้องจบไปแล้วนะคะ มาดูการใช้งานอื่นๆกันบ้างปิดท้ายนะคะ เล่นโซเชียลดูซีรีส์ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะใช้ชิปเซตตัวเดียวกัน นั่นก็คือ Snapdragon 888 นะคะ ก็ถือว่าเป็นชิปเซตที่แรงที่สุดในฝั่ง Android นะตอนนี้แล้วก็เล่นได้ลื่นๆเลย หรือว่าถ้าใครแบบชอบเลขมงคล 888 ก็อาจจะเป็นอันที่น่าสนใจนะแบบคนจีนอันนี้แซวเล่นนะคะ ก็ใช้ได้ไหลลื่นดีนะคะ แล้วเขาก็ใจดีให้แบบชิปเซตมาตัวเดียวกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเลย ใครเป็นสายเล่นเกมก็ไหวอยู่นะคะ เครื่องนี้ก็เล่นลื่นๆค่ะ เพิ่มให้อีกหนึ่งสิ่งค่ะสำหรับสายดูคอนเทนต์นะคะ ทั้ง 2 รุ่นก็ให้ลำโพงเป็นแบบ Dolby Atmos มาเสียงลำโพงก็คือดังดี แล้วก็เดี๋ยวจะ test เพลงให้ดู ดังกระหึ่มนี่โชว์เสียงซะหน่อย
ได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม
เสียงดิฉันเองค่ะ ดังกระหึ่มสะใจนะคะ <laughs> ก็เหมาะกับคนแบบอยากดูเพลินๆก็เสียง surround ดี ข้อสังเกตนิดนึงนะคะ จากการที่ไปลองเล่น test มาทั้งวันทั้ง 2 เครื่องเนี่ยก็จะมีเครื่องร้อนเร็วนิดนึงเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะต้องรออัปเดตระบบนะคะ ว่าอาจจะแบบดีขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ จากการใช้งาน OnePlus 9 Series 5G ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นมือถือเรือธงที่น่าสนใจสมกับการรอคอยของหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าใครอยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์รอบด้าน แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของกล้องเนี่ยก็ลองพิจารณากันดูได้นะคะ ส่วนความแตกต่างของทั้งสองรุ่นว่าเอ๊ะจะใช้รุ่นไหนดีนะ หลักๆเลยก็จะแตกต่างกันเรื่องของจอกล้องนะคะ แล้วก็เรื่อง wireless charge รวมไปถึงเรื่องของการกันน้ำรุ่น Pro ก็จะเป็นรุ่นที่อัพขึ้นมากว่านะคะ ก็ลองตัดสินใจกันดูได้ ส่วนราคายังไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้องรอทาง OnePlus แจ้งกันมาอีกทีนึงนะคะ แต่ก็แอบแบบอาจจะต่างกันหลักแบบเกือบเกือบหมื่นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็รอติดตาม ถ้ายังไงถ้าเฟื่องรู้ เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์แปะให้ด้านล่างนี้แน่นอนนะคะ ชาว OnePlus มีความคิดเห็นยังไงกับ OnePlus 9 Series 5G กันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ จริงๆ แอบไปส่องตาม community ของ OnePlus มีคนแบบอยู่เมืองนอกได้ลอง test ได้ลองใช้กันแล้ว ถ่ายรูปสวยๆ กันมาอวดในกลุ่มเต็มเลย ก็ถ้าใครใช้อยู่ก็ลองแปะรูปมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เหมือนกันนะคะ จะได้แบ่งปันกันให้ดูว่า เอ๊ะ สวยไหมอะไรยังไง วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ